นางงูเห่า เดี๋ยวกูจะจีบให้ได้เลยเดี๋ยวคอยดูเหอะอาเมนกูสัญญากับตัวเองเอาไว้ละ
ไอพี่ฟังกูพี่
สวัสดีครับ ก็ตอนนี้นะครับผม stream อยู่ในแอปพลิเคชัน Nimo TV นะครับ ตั้งแต่ 4 โมงเย็นเป็นต้นไป stream ทุกวันนะครับผมมีทุกเกม GTA Free Fire นะครับผมก็อย่าลืมนะครับ สามารถดาวน์โหลดกันมาได้ Nimo TV และก็ที่สำคัญนะครับ กดติดตามช่องศรรามโน1ด้วย แล้วเจอกัน เหมือนล่อไอเวน อะไรอีกอะ
ว่าไงพี่
เปล่าตอนแรกว่าจะให้เอาถังน้ำมันมาให้
เติมแล้วพี่
ไอจอยเรือนี่มันจอยยังไงอะ
ช่วยเรือ
ตามแล้วตามแล้ว ไม่จอหรือเปล่า
ไปพี่
ขึ้นมาสวัสดีครับซอ
สวัสดีค่ะ
คนนั้นใครอะครับ คนผมทองทอง
หนูแนะนำตัวเองสิ
ลงหน่อยพี่ชอเอ้ยพี่ลาม
สวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่อปอเปียะนะคะ อายุ11ขวบแล้ว
อ๋อผมเพิ่ง18 ปีนี้ครับ อย่าเรียกผมลุงเลย
อ๋อโอเคครับ หนูนึกว่าอายุเท่าลุงต๊อดแล้ว
อ๋อไม่เท่าครับ ไม่เท่าครับ ผมเด็กกว่าครับสวัสดีครับ
โอเคครับ
อันนี้ใครอะชอบลูกมึงเหรอ อ๋อ น่ารักครับ
มีอะไรกับลูกกู
อ๋อไม่มีไม่มี ไม่มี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 
โอเคโอเคโอเค
เขาชื่ออะไรนะปอเปี๊ยะหรือเปล่า
ใช่ครับ
อ๋อครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
เช่นกันค่ะพี่สอน เอ้ย พี่ศรราม
ครับผมสวัสดีครับไปเราจะไปไหนต่ออะ
จะไปโรงพยาบาล
ไปเลยขึ้นมาดิ
ไปพี่เปียราม
ปอเปี๊ยะเจี๊ยะตีน นี่ นางงูเห่า เดี๋ยวกูจะจีบให้ได้เลยเดี๋ยวคอยดูเหอะอาเมนกูสัญญากับตัวเองเอาไว้ละ
ไอพี่ฟังกูพี่
อ่าน้องรัก
ขอ ที่หลัง พี่ฟังผม
อะไรนะ
ขอเบอร์แล้วค่อยไปเปียะที่หลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฟียวเฟียวอันนี้คิดดีเนาะอันนี้คิดดีคิดได้นี่มึงอ่ะมีสมองนี่
ต้องทำยังไงเหรอครับ
เช็คลูกเขาหน่อย
เป็นหมอก็ต้องทำ
เข็มใหญ่นะครับ เข็มใหญ่นะครับ
ได้ค่ะ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
มีไหมครับ มีหมอที่พอที่จะเช็คร่างกายลูกสาวผมได้ไหมครับ มี
มีค่ะ เดี๋ยวให้คุณหมอดักทำให้นะ
หมอผู้ชายเหรอครับ
ใช่ค่ะ คุณหมอดักเขา
อ๋อ
เก่งสตอนเก่ง
เก่งเรื่องการเช็คร่างกายถูกไหมครับหมอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เขาทำคลอดมาเยอะค่ะ
อ๋อครับผม
ก็ต้องให้หมอผู้หญิงเนี่ยที่ยังไม่มีเขาเรียกอะไรว่ายังแบบว่า
ประสบการณ์เหรอ
ใช่ต้องไปดูสักหน่อยละทางนั้นรอบหน้าจะได้แบบว่าทำได้
แต่ว่าอันนี้หมอใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะ
จะได้แนะนำกันด้วยครับ ผมก็เป็นหนึ่งในแก๊งของที่นี่ก็ยังไม่รู้จักหมอเลยบางส่วน อยากรู้จักเหมือนกัน ก็เดี๋ยว
คุณคะคุณยืนไว้ตรง
ชื่อซีนค่ะ
นี้
ช่วย
เข็มใหญ่ได้ไหม
ซีน
ช่วยเช็คร่างกายหน่อย
ใช่ค่ะ
เจอกันอีกแล้วไปก็ได้แบบฟรีมั้งครับคุณหมอแบบโปรโมชั่นฉีด 10 แถม
ครับ
1มีไหมครับ
พี่หมอคนนี้ชื่อซินซิน
หักไหม
ได้
ไม่
ชื่ออะไรนะ
ซินซินซิน
เราชื่ออะไรนะ
อันนี้ใครคะ
เออผมชื่อชอปเปอร์ครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ครับ
ชื่อโดโซอาริกาโตะครับ
อ๋อโดโซเหรอครับ โดโซมีแฟนยังอ่ะฮะ
ว่าไงครับ
โดโซมีแฟนยังครับ
ไม่มีครับ
อ๋อ
ทุกวันนี้ยังกดนั่งไม่ตรงเก้าอี้เลยครับ
น่าจะประจ
อ๋อครับแล้วมีตังค์ใช้หรือเปล่าอ่ะ
ว่าไงนะคะ
มีตังค์ใช้หรือเปล่าครับ
อ๋อ ก็พอมีอยู่ครับ
ต้องการเมื่อไหร่ก็บอกนะครับ ถ้าผมให้ไปแล้วไม่พอก็เบิกได้ครับ
ได้ครับ
อย่าลืมนะครับ09787
ได้ครับ
ครับ
เบอร์ผม00168นะครับ ติดต่อมาได้จริงครับจริง
อ๋อครับ
ครับ แล้วขอเบอร์ไว้ได้เปล่าอ่ะเผื่อติดต่อเผื่อแบบมีเหตุด่วนอ่ะหมอต้องรีบไปแบบประจำพื้นที่อะไรเงี้ยครับ ใช่ครับ มันไม่ค่อยมีเบอร์หมอเลยอ่ะ
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับพอดีไม่ค่อยได้คุยกับหมอผู้หญิงเลย
เหรอครับ
ใช่ครับ
หรือเปล่า
พูดจริงครับ ใช่
ขี้โม้เปล่า
ไม่ได้ขี้โม้ครับ คือ
02676นะครับเบอร์ผม
ครับ
ได้ค่ะ
ครับผม แล้วเบอร์หมอเบอร์อะไรอ่ะ เดี๋ยวผมเอาไว้ติดต่อ
เบอร์ว่ารักแถบ
สักครู่นะคะ
โอเคกูมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
อันยาว
06880ครับ
06880แล้วครับ
ใช่ครับ
เบอร์ผมนะครับ
โอเคครับคุณชื่ออะไรเหรอครับ
ผมชื่อเลเฟอร์ครับ
อ๋อครับ
ครับผม เดี๋ยวเรากลับไปทำงานไหม
ไม่ต้องคุยกับเขา
ขาหักมาไหมคะ
เอาแล้วป้าไปไหนนะครับเนี่ย
เอ้า
ป้ากับม้าไปไหนอ่ะ
ป๊าป๊าไปเจาะเลือด
เดินหนีหมอสิคะ
อ๋อป้าเขาอยู่ในห้องพวกนู้นเหรอ
ใช่ครับ
ขออนุญาตใส่บิลก่อนนะ
พี่ลาพี่ไปตรวจเอดส์หน่อยไหม
แล้ว
เคสล่าสุดไหมครับ
เอ็ดที่อะไรสัตว์ แล้วเราเลือดกรุ๊ปอะไรอ่ะ
เอาไอ้ไมกี้ไปนะครับผม
หนูไม่รู้หนูยังไม่ตรวจเลย
เหมือน
เรียบร้อยค่ะ
ก่อนจบเขาน่าจะได้สอนมาสนใจตรวจป่ะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมเจาะให้
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ
อ๋อก็นึกว่าอยากแบบอยากเจาะเลือดผมสามารถทำได้ครับ
ไม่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 
เคสล่าสุดใครไปคะ
โอเคครับโอเค
โอเคครับ
รันพี่ว่าว่างๆรันก็ไปใส่หาหน้ากากใส่นะ
อ่ะอ่ะฮะ
เป็นไงบ้างหมอฉีดเจ็บไหม
อ่ะ
เจ็บนิดหน่อยแล้วก็หายแล้ว
เอาเวลาเอา
อ๋อแล้วตอนเนี้ยเนี่ยคืออาการเป็นไงบ้างเหมือนอารมณ์เหมือนแบบว่ามึนหัว
ลุย
ค่ะ
ไหมเหมือนแบบ
คุณหมอรานนะครับ
หมอที่ใช้วัคซีนเขาใช้อะไรซิโนแวคหรือว่าใช้อะไรอ่ะ
ผมแอบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมแอบมีใจให้คุณมานานแล้วครับ
ไม่ใช่ครับ
เอาจริงๆผมก็
มีอาการมึนเมา
เป็นคนที่ปากไม่ค่อยตรงกับใจสักเท่าไหร่อ่ะแต่ผม
ไม่มีฮะ
พี่ราม
รวบรวมความกล้าของผมทั้งหมด
พี่ราม
พูดให้คุณหมอได้เข้าใจครับว่าผม
ต้องรักษาสุขภาพหน่อยนะรู้ไหม
เข้าใจครับถ้าจะเมาหนูไม่ได้เมา
ผม ผม
พี่ฟังผมนะพี่เล่นมุกนี้ไปมุกนี้รับรองติด
มุกไหนอีกอะกูมีแต่สองมุกข้างล่างกูเนี่ย
เรียน เรียนแพทย์อาจได้เป็นหมอเรียนอะไรหนอจะได้เป็นแฟนคุณไป
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย
คุณหมอครับ
<laughs>
สดชื่นมากเลย
ครับว่าไง
คุณหมอก่อนจะได้เป็นหมอเนี่ยต้องเรียนอะไรมาก่อนครับ เรียนแพทย์
เรียนช่างค่ะ
เรียน เรียนแพทย์เรียนแพทย์หรือเปล่าครับ
โอเค
ไม่ได้เรียนแพทย์นะ
เรียนช่างมาก่อนเป็นหมอเหรอครับ
เรียนช่างมา ใช่
อ๋อแต่ว่าผมคิดว่า
อยู่ซื่อๆอย่าดื้อ
ก่อนจะเป็นหมออะต้องเรียนแพทย์
ใช่ครับ
อ่ะ
เรียนแพทย์ได้เป็นหมอพี่เรียนแพทย์ได้เป็นหมอ
อะไรต่อ แต่ผมคิดว่าเรียนแพทย์เนี่ยได้เป็นหมอนะครับ แล้วเรียนอะไรหนอจะได้เป็นแฟนคุณนะครับ
ค่ะ
เรียนรู้เพิ่มเติมพี่
ตอนเนี้ยคุณหมอ
ครับ
อาจจะยังไม่ชอบผมหรอกนะครับ
หนูรับเคสล่าสุด
แต่คุณหมอเคยเห็น น้ำที่มันอยู่ไม่หินที่มันอยู่ใน <laughs> หินที่มันอยู่ในน้ำไหมครับ
ครับ
เวลาหินมันอยู่ในน้ำอ่ะ เมื่อการเวลาแบบ ผันเปลี่ยนนะครับ